ช่วงนี้กระแสชาผลไม้กำลังมาแรง ไอเราก็ไม่รอช้าอยากทำตามกดสั่งขวดน้ำพลาสติก refill จาก Seagull มาเลยเพราะเขาบอกว่ามีทั้งช่องรินน้ำมีทั้งที่กรองน้ำแข็งทำให้หมดห่วงเวลายกดื่มเลยค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนทำชาผลไม้ก็ง่ายมาก แค่เตรียมผลไม้ที่เราชอบทานแนะนำเป็นผลไม้ที่อิ่มน้ำฉ่ำน้ำนะ แล้วเราก็ใส่ผลไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปในขวด
นะ
เอาจริงๆ ปากขวดเขากว้างมากทำให้เราใส่ผลไม้ไปได้ง่ายสุดๆสะดวกรวดเร็วกับการเตรียมไปทำงานตอนเช้ามากเลยค่ะฝาเกลียวเขาก็ทำมาแบบ
สุด ค่ะ
2 ชั้นทำให้ปิดสนิทน้ำไม่รั่วซึมเลย ความที่มีขวดน้ำที่ดีเราเตรียมง่ายมาก เราก็เตรียมไปเลย 2 ขวดจุกๆในเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แล้วปกติเวลานั่งทำงานก็ไม่ค่อยได้จิบน้ำดื่มน้ำกับเขาหรอกแต่พอเรามีขวดน้ำพลาสติก
นั้น แต่
refill เราก็พกน้ำเตรียมไปจิบไปดื่มระหว่างวันตอนทำงานเองเลย นั่งทำงานแบบเบื่อๆก็หันมาจิบชาผลไม้เพิ่ม
เลย เพื่อ
feel ในการทำงานซะหน่อย ด้วยความที่เขามีช่องรินน้ำทำให้เรายกดื่มได้ง่ายๆ เวลาทำงานก็คือได้ feel สุดๆ เขายังมีสายหิ้วยาวทำให้เราจับถนัดมือด้วยนะใครที่อยาก
ส่วน
refill your day กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย